สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลิน สารบันเทิง วงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ สวัสดีครับทุกๆคนมาอัปเดตนะครับเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยสำหรับคลิปนี้ก็จะพามาดูนะครับมาชมเมื่อคืนทีมงานหมอลำใจเกินร้อยแล้วก็ซอแอนทำการแสดงนะครับอยู่ที่ ปากทาง นะครับ เขาตาโลนะครับปากทางเขาตะโลที่พัทยาแฟนคลับก็ไปให้การต้อนรับแบบนั้นแน่นนั้นแน่นนะครับแล้วก็เมื่อคืนก็มีการไลฟ์นะครับแถมพิเศษจากบอสบอยนะครับจัดให้แฟนคลับแบบเต็มๆแบบนี้เป็นประจำนะครับทั้งไลฟ์วันจริงแล้วก็แถมอีกเยอะแยะเลยคุ้มค่าสุดๆนะครับแอดมินก็เลยจะพามาชมบรรยากาศนะครับสำหรับหมอลำใจเกินร้อยในค่ำคืนที่ผ่านมาแล้วก็ในช่วงของโชว์ซอแอนมีโชว์ใหม่ด้วยนะครับจาก ซอแอนเดี๋ยวไปดูไปชมบรรยากาศกันนะครับ
อยากแดงอ่อนซ้อนใจน้องนี้ คำหอนคิดถึงคำวอนวาจาของอาย กลับขึ้นมา ในวันที่สายเกินไป อายคงหนีไปมีหาใหม่เห็นใจคนรอบ้างบ่น้ออาย หากบ่เคยจางแต่กลัวน้องนางต้องห่างไกล แต่ก็ยัง ฝังใจ หลายปีผ่านไปน้องยังคอยท่า สะแบงต้นเก่าที่เคยบอกรักเธอแพงแก้วตาวันนี้น้องหวนคืนหน้าอยากให้รู้ว่า น้องนี้ ยัง รอ คุณรู้แนวมันพอละน้องอาย น้องอายหรือทั้งใจอายเหินห่างสั่งมาป่าปล่อยห่าง ปล่อยห่างให้คนเศร้าดอกหัวใจ คนละไทยสัญญาใจว่าฮักแน่สิดูแลเปิดทุกอย่างสร้างมาทิมไม่อ้างว้างให้นั่งเศร้าอยู่ผู้เดียว เขียวเขียวใบสะเบงก็ยังเค็มแต่เกลือเข้มเป็นตานายคือจังน้องนั้นหักอายบ่มียายดอกเปลี่ยนแปลง ใจแดงแดงบ่ลืมดอกอาย สร้างลืมไหลคักแท้นอคนเฮา นั่งทดเหงาท่าเจ้า สุมือเกือบเป็นตายคุณตัวอาย
ส่วนค่ำคืนนี้นะครับวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมก็ยังมีซอแอนบนเวทีหมอลำใจเกินร้อยเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับแต่ที่พิเศษในรอบนี้นั่นก็คือหมอลำใจเกินร้อยก็จะ X นะครับกับปฐมบันเทิงศิลป์หลังจากที่ ได้เห็นนะครับกับระเบียบวาทศิลป์ไปแล้วรอบนี้นะครับผู้จัดก็จัดหนักจัดเต็มเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับจัดให้หมอลำใจเกินร้อยนะครับซอแอน X กับปฐมบันเทิงศิลป์นะครับที่ตลาดกินซ่ารังสิตนะครับที่เก่าที่เดิมก็ฝากแฟนคลับนะครับอย่าลืมไปติดตามให้กำลังใจนะครับที่ตลาดกินซ่าในค่ำคืนนี้วันที่ สิบสี่ นะครับ